สวัสดีค่ะกับอาจารย์จูนกับไพ่ยิปซีเดวามหาพลังจักรวาลในคลิปนี้เป็นคลิปยกตัวอย่างในการทำนายไพ่ยิปซีเดวาแบบเจาะจงสามใบด้วยกันในหมวดของพระแม่อุมานะคะว่าเราจะทำนายอย่างไรนะคะอาจารย์ขออนุญาต แชร์ไฟล์ขึ้นมาในการเรียนนะคะเพื่อจะการยกตัวอย่างได้เห็นง่ายขึ้นนะคะอ่ะนะคะทุกคำถามมีคำตอบ เป็นป้ายบอกทางชีวิตกับการเรียนออนไลน์นะคะกับอาจารย์จูนไพ่ยิปซีเดวานั่นเองลิขสิทธิ์ของอาจารย์ค่ะนะคะเรามาดูนะคะในหมวดองค์พระแม่อุมานะคะเราจะเอาพระแม่อุมาไว้ตรงกลางในตำแหน่งที่หนึ่งเสมอนะคะในคำถามชุดนี้นะคะในไพ่ชุดนี้เราจะถามว่าอย่างไรในไพ่ชุดนี้เราสามารถเจอคำถามมากมายเรามาดูกันว่าจะตอบอย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะการที่เราเปิดไพ่ขึ้นมาเราต้อง อ่านหน้าไพ่ก่อนนะคะและตีความหมายของไพ่ก่อนและมองก่อนว่าไพ่ทั้งสามใบเนี้ยนะคะดีหรือไม่ดีหรือไพ่กลางเป็นไงคะเรามาดูกันก่อนไพ่ดีไหมคะสิทธิชาตรีไพ่ดีไพ่ใบที่สองเป็นไงคะ ปางครอบครัวพระศิวะเป็นไพ่ดีไหมคะไพ่ดีสัปตะฤาษีทั้งเจ็ดตระกูลเป็นไงคะไพ่ดีงั้นเรารู้แล้วว่าในคำถามไพ่นี้ร้อยคะแนนเต็มไหมคะที่อาจารย์สอนตั้งแต่ อี พี แรกนะคะว่าสามสิบ สามสิบหรือสามสิบห้านะคะคุณคำนวณยังไงให้ได้สามใบเนี่ยให้สามใบร้อยนะคะนะคะว่าเราจะทำนายไปในทางบวกทางลบก็ขึ้นอยู่กับ คะแนนของไพ่เช่นสองใบดีก็แปลว่าทำนายไปในทางที่ไม่ดี ใบที่ไม่ดีคือเราก็ต้องบอกในเรื่องที่ควรระวัง ถ้าไม่ดีสามใบเลยไม่ดีไม่แนะนำให้เปลี่ยนคำถามอืม นะคะหรือถ้าไม่ดีสองใบนะคะเราก็ต้องบอกเรื่องที่ควร ระวังด้วยนะคะแนะนำด้วยเช่นกันค่ะเรามาดูนะคะคำถามนะคะในการยกตัวอย่างในชุดไพ่พระแม่อุมาค่ะ คนที่ดูดูกันอยู่ตอนนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะเป็นไงบ้างคะถ้าเขาถามเรื่องความรักนะคะเป็นยังไงบ้างคะแปลว่าคนที่คบอยู่ ค่อนข้างดีเลยแหละเพราะไพ่อะไรคะไพ่ครอบครัวขึ้นแล้วก็ไพ่ฤาษีเป็นไงคะเก่งมีคุณธรรมนะคะอ่าจะทำมีความรู้มีความคุณธรรมนะคะเป็นไงคะถามถึงเรื่องครอบครัว ดีค่ะถามเรื่องครอบครัวเป็นอยู่เป็นไงคะดีมากนะคะดีมากอ่ะเรามาดูคำถามที่สองจะติดโควิด สิบเก้า ไหมถ้าติดแล้วจะหายไหมอ่ะคำถามเราจะเจอคำถามที่มัน No common sense แบบนี้เยอะมากนะคะในโลกของออนไลน์นะคะยิ่งคุณไปดูดวงนะคะคำถามบางครั้งคุณอยากจะหัวเราะคำถามนั้นแต่เราเป็นแม่หมอไพ่ยิปซีเป็นป้ายบอกทางเราต้องนะคะมีวาทศิลป์ในการตอบถึงเราจะไม่อยากตอบนะคะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งคนเรานะคะก็ถามไปแบบนั้นบางครั้งคนเราก็ไม่ได้อยากได้คำตอบงั้นเป็นแม่หมอเราต้องใจเย็นมีศีลมีธรรมพอนะคะที่จะเป็นป้ายบอกทางให้กับหลายๆคนแม้แต่คนนั้นจะมีวุฒิภาวะหรือคำถามนั้น innocent มากหรือเป็นคำถามที่ไร้สาระเราก็ต้องมีวาทศิลป์ในการตอบนะคะเพราะคุณจะเจอคำถามแบบนี้บ่อยมากในโลกของออนไลน์ค่ะ ถ้าจะติดโควิดอ่ะจะติดโควิด สิบเก้า จะแล้วจะหายไหมคะ หายไพ่ไม่มีตายสักใบนะคะหายแน่นอนค่ะลูกไม่ตายหรอกนะคะถ้าในโลกออนไลน์ก็ตอบแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าต่อหน้ากันก็บอกว่า ไม่มีอะไรที่นะคะคุณดูแลสุขภาพดีช่วงนี้ไม่มี เกณฑ์จะได้เจ็บปวด อืม เรามาหาดูคำถามต่อไปบ้านที่อยู่ตอนนี้ดีไหมคะอ่าบางคนชอบถามมาค่ะอาจารย์คะบ้านที่อยู่ดีไหมคะอ่าถ้าเปิดสามใบนี้ดีนะคะดีหมดไม่ติดนะคะแต่หนูนะคะหมั่นทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือคนในครอบครัวนะคะมีโอกาสก็พากันนะคะไปทำบุญหรือสังสรรค์นะคะพาไปทำบุญเพื่อเสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวนิดหนึ่งนะคะเราก็ต้องแนะนำในทางที่ดีนะคะคำถามอะไรไปในแนวทางที่ดีหมดค่ะ เรามาดูต่อไปค่ะไพ่ใบนี้นะคะ ในชุดของพระแม่อุมาในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ใบนี้คือใครคะพรหมจาริณีไพ่ดีไหมคะไพ่ดีไพ่ใบที่สองค่ะหนุมานไพ่ดีไหมคะเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ที่สามค่ะยันตระดีไหมคะดีนะคะให้คะแนนยังไงคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะเรามาดูคำถามว่าถึงจะเป็นไพ่ดีเราก็ต้องมาดูคำถามอีกว่าเขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรงั้นการเป็นแม่หมอหรือการเป็นนักพยากรณ์นั้นคุณต้องมีความรู้หลากหลายแล้วก็วิเคราะห์คำถามแล้วก็อ่านหน้าไพ่ได้คุณถึงจะเชื่อมโยงนะคะหน้าไพ่บางครั้งเราจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดอาจารย์อยากให้จำ keyword ไพ่นะคะอย่างเห็นไพ่ใบนี้เป็นไงคะไพ่แม่ชี ไพ่ใบนี้ดวงจะซื้อหวยอะไรก็ไพ่หมอดูอันนี้เกี่ยวกับอะไรคะลูกหลานบริวารภาระแต่เก่งไหมคะถ้าถามเรื่องการเรียนเก่งมากนะคะอันนี้ถามเรื่องการเรียนเก่งไหมเก่งอันนี้ซื้อหวยถูกไหมถูกนะคะอ่ะเราก็มาดูคำถามเนี่ยอาจารย์แนะนำนะจะมีเกณฑ์เดินทางไหม อืมไปเป็นไงคะ อ่ะช่วงนี้นะคะต้องทำเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะคะมีเกณฑ์ดวงดีนะคะแต่มีภาระนู่นนี่นั่นยังนะคะไม่เรียบร้อยนะคะยังเดินทางไม่ได้ในช่วงนี้นะคะยังไม่เดินทางไม่ได้นะคะลองสิคะเราเพราะว่าเขาก็ดวงดีอยู่ทำไมเขาเดินทางไม่ได้เราก็บอกว่าลองไปบนบานศาลกล่าวหรือลองติดต่อนะคะหาคนช่วยหาคนแนะนำหาผู้ใหญ่ทำไมคะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนการบริวารหรือคนติดต่อหรือหาผู้ช่วยนั่นเองนะคะถ้าให้เขา หาผู้ช่วยหาติดต่ออาจจะมีอุปสรรคในการเดินทางแต่ไปได้ไหมคะ ไปได้แต่ต้องมีอุปสรรคนั่นเองนะคะยังไม่มีเดินเกณฑ์เดินทางในช่วงนี้แต่ถ้าคุณจะไปจริงๆต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วย เพื่อประสานงานให้สำเร็จนะเราก็ต้องบอกเช่นนั้นที่สองค่ะคำถามที่สองค่ะ เจ้าอะไรคะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านดีไหม อืมดีไหมคะถามเรื่องเจ้าที่เจ้าทาง ดีนะคะเป็นคนไงคะถือศีลดวงดีเราบอกได้เลยนะคะว่าเจ้าที่เจ้าทาง ดีและ มี เขาเรียกว่ามีดวงมีโชคด้วยนะคะให้แนะนำไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะจะดีมาก เสริมดวงอย่างไรเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นอ่ะเรามาดูก่อนนะคะว่าโรคเกี่ยวกับ นี้เกี่ยวกับอะไรคะโรคหลังโรคกระดูกนะคะเสริมดวงอย่างไรคะก็ทำบุญนะคะทำบุญทำทานอ่ะจะไปวัดอ่ะหรือทำบุญทำทานเกี่ยวกับสัตว์หรือบริวารลูกน้องหรือเลี้ยงอาหารแบบนี้ได้หมดนะคะนะคะได้หมดนะคะจะทำให้ดวงดีขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งดวงชะตาดีถ้าเขาถามให้เสริมดวงก็ให้เขาสนับสนุนเขาจะมีโชคไพ่ใบนี้ถือว่าไพ่ใบที่สามนี้เป็นไพ่ที่ดีในสำรับนี้คือยันพระแม่นั่นเองค่ะเรามาดูค่ะในการยกตัวอย่างในชุดต่อไปค่ะ อ่ะ อืม สักครู่นะคะอ่ะเรามาดูในการยกตัวอย่างในชุดต่อไปค่ะไพ่ใบนี้นะคะชุดนี้ทั้งสามใบเรามาดูกันก่อนนะคะพระแม่อุมาเป็นไงคะอยู่ตรงกลางปางนิสกันทะมาค่ะนะคะอุ้มพระทันทกุมารนั่นเองยาตรีนาถพระศิวะปางยาตรีนาถนะคะวายุอ่ะเป็นไพ่ดีไหมคะอ่ะไพ่วายุก็กลางนะคะอ่ะไพ่ใบนี้ก็ ไพ่ใบนี้เป็นไงคะเสียสละเป็นนักพเนจรก็เป็นไพ่กลางมีไพ่ดีคือไพ่พระแม่นั่นเอง นะคะเรามาดูคำถาม จะได้เจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ คะ อ่ะ จะได้เจอคนเกี่ยวกับเรื่องความรักใช่ไหมอ่ะวายุเป็นไงคะ สายลม อันนี้ยาตรีนาถต้องเป็นไงคะต้องเสียสละยังได้คู่หรือยังคะ ถึงจะตรงนี้ยังไงคะ ถึงจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความรักนะคะในการดูแลแต่ไพ่สองใบประกอบเป็นไงคะ ไม่ใช่ไพ่ที่สนับสนุนใบนี้เลยนะคะด้วยความหมายและเป็นไพ่กลางนะคะถือว่าเป็นไงคะยังไม่เจอคนถูกใจในช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะนะเราก็ต้องบอกว่ายังไม่เจอนะคะเพราะไพ่สองใบนี้ความหมายในการทำนายไม่ได้สนับสนุนไพ่ใบแรกเลยนะคะยังไม่เจอคนที่ถูกใจเพราะไพ่ใบนี้ก็เป็นไงคะผัวก็ตายถูกไหมคะโดนอ่าโดนสัตว์ทำร้ายอ่านะคะนะคะบอกเขาว่ายังไม่เจอในช่วงนี้นะคะแต่นะคะ อีกไม่นานค่ะจะเจอนะคะอืมเพราะวายุก็เป็นไงยังเป็นสายลมนะคะยังไม่เจอนะคะ มาเรามาดูคำถามที่สองทำอย่างไรการเงินจะดีขึ้น รวยขึ้นนะทำอย่างไรนะคะเป็นไงคะ ไพ่ใบนี้ นะ ต้องไงรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักมัธยัสถ์นะคะเพราะเงินทองก็หมดไปกับลูกหลานนั่นเองนะคะงั้นนะคะแล้วก็เป็นไงคะ รู้จักประหยัดเช่นกันแล้วก็รู้จักทำบุญทำทานด้วยนะคะทำบุญทำทานด้วยนะคะอะไรที่ไม่ใช้ไม่อะไรก็ เขาเรียกว่าไงคะอย่าเพิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยวายุเป็นไงสายลมหมดไปง่ายได้ ทำยังไงให้รวยขึ้นนะคะเราก็แนะนำนะคะทำมาหากินในอาชีพของคุณนะคะแล้วก็นะคะขยันทำมารู้จักเก็บจักใช้นะคะอ่ะแล้วอย่าเพิ่งลงทุนอะไรในช่วงช่วงนี้นะคะ สอบถามเรื่องการนะคะสอบชิงทุนที่ จะได้ไหมอ่ะเหมือนว่าอ่ะสอบเข้ามหาลัยที่มหาลัยนี้จะได้ไหมคะ เก่งไหมคะไพ่สองใบนี้เก่งนะวายุเป็นไงคะ อ่ะก็ยังเหมือนสายลมนะคะอันนี้อาจารย์ว่าห้าสิบห้าสิบมีติดและไม่ติดนะคะติดและไม่ติดให้หาที่สำรองเอาไว้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้แนวทางค่อนข้างที่ห้าสิบห้าสิบมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ติดค่ะ อืมนะคะเราก็ต้อง อ่านจากหน้าไพ่ด้วยเพราะว่าสองไพ่นี้เป็นไพ่กลางมีไพ่ดีแค่ใบเดียวถูกไหมคะอ่าเรามาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ นะคะในชุดต่อไปพระแม่อะไรคะไซราปุตรีนะคะพระแม่อุมาด้านด้านนี้เป็นนอพระศิวะปางนาฏราชอันนี้พระพฤหัสพระพฤหัสจะมีสองปางด้วยกันนะคะปางยืนปางนั่งองค์เดียวกันนะคะเรามาดูคำถามในชุดนี้กันนะคะ กู้เงินไว้จะผ่านหรือไม่นะคะผ่านไหมคะ ผ่านนะคะเพราะพระไพ่ใบนี้นะคะอ่ะ พระพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องความรู้การบริหารเป็นครูเก่งเนี่ยได้เฉลิมฉลองนะคะผ่านค่ะมีเกณฑ์จะได้แต่งงานไหมพระศิวะนาฏราชสนับสนุนกับพระแม่ไซราปุตตีมาเกิดเป็นพระแม่ใหม่ได้แต่งงานกันนะคะก็มีโอกาสจะได้แต่งงานแต่แต่งช้านิดหนึ่งนะคะหรืออ่ะ ที่กำหนดไว้อาจจะเลื่อนแต่ได้แต่งแน่นอนค่ะ มีเรื่องอะไรที่ต้องระวัง เกี่ยวกับความรักบ้างไหมอ่าระวังนะคะระวังเรื่องอะไรคะ อ่าบางครั้งเจออุปสรรคอะไรหรือบททดสอบอะไรก็ต้องหันหน้าเข้าคุยกันนะคะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะเพราะพระพฤหัสคืออะไรคะเป็นครูเพราะว่าไงคะอีกคนหนึ่งก็ ใจร้อนคุณก็เป็นคนที่มีอะไรก็เก็บไม่ค่อยพูดนะเป็นคนที่น้อยใจก็แนะนำให้เขามีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาเพราะพระพฤหัสเป็นครูคือการพูดจาและการสอนการให้ความให้การแนะนำซึ่งกันและกันนะคะเหมือนปรับความเข้าใจกันระวังเรื่องคำพูดด้วยนะคะเราก็จะแนะแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูนะคะชุดต่อไปอ่ะจบแล้วเหรออ่ะจบแล้วนะคะในชุด พระแม่อุมาในการยกตัวอย่างการทำนายนะคะงั้นในไพ่ชุดเดียวกันนะคะจะมีคำถามมากมาย หลายคำถามนะคะอาจารย์อยากให้จำ keyword ของไพ่นะคะเราจะได้ทำนายในเรื่องนั้นๆถ้ามันเป็นคำถามกว้างเราก็สามารถที่จะสอบถามคำถามให้แคบลงได้ ถึงจะเป็นคำถามที่ไร้สาระที่เราไม่อยากตอบแม่หมอพ่อหมอไพ่ยิปซีทุกคนในเมื่อเราปรนนาตัวเองที่จะเป็นป้ายบอกทางก็จงเมตตาบางคนก็ ถามเพื่ออยากรู้บางคนก็คิดและไตร่ตรองคำถามไม่เป็นนะคะเราปรนนาตัวเองที่จะเป็นป้ายบอกทางแล้วอาจารย์ก็หวังว่าให้ทุกคน จง เมตตา หลายๆคนที่กำลัง หาคำตอบในชีวิตจงเป็นป้ายบอกทางให้คนเหล่านั้นด้วยเถิดนะคะเมตตาเขาสร้างบุญ เพื่อตัวเองจะได้มีบารมีถวายองค์เทพเทวดาที่เป็นครูบาอาจารย์อยู่ในไพ่ยิปซีเดวาทั้งหมดแปดสิบเอ็ดใบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ